มีใครคิดเหมือนกันไหมครับว่าการเป็น Blink เนี่ยคือความสัมพันธ์ที่ toxic มากเลยนะ แล้วทำไมผมถึงคิดแบบนั้น คลิปนี้เรามาคุยกันครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเก่าและช่อง Culture Strike ครับ คลิปนี้เนี่ยผมอยากชวนชาว Blink มาคุยกันสักหน่อยครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่เห็นโฉมแรกของ Deadline World Tour กันแล้ว ส่วนตัวผมเนี่ยอบอุ่นหัวใจมากเลยนะครับหลังจากที่เห็นทั้งสี่สาวกลับมาขึ้นเวทีพร้อมกันอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีสิ่งที่ทำให้ผมเอ๊ะจนกลายมาเป็นคลิปนี้ครับอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเลยครับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับ Toxic Relationship ของการเป็น Blink ครับต้องบอกว่าเบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของ blackpink เนี่ยมันมีหลายสิ่งมากเลยนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะชวนทุกคนมา break through ไปพร้อมกันครับ อย่างแรกเลยครับจะมีสักกี่วงครับที่กล้าขายบัตร World Tour ทั้งๆที่ยังไม่มีอะไรใหม่เลยต้องบอกว่า Deadline World Tour เนี่ยนอกจาก teaser แล้วเราก็ไม่รู้อะไรเลยนะครับไม่มีทั้งเพลง ไม่มีทั้งภาพ ไม่มีคอนเซปต์เอาจริงๆ ถ้าเป็นวงอื่นเนี่ยโดนด่าไปแล้วนะครับหรือไม่ก็ขายบัตรไม่หมด ไม่ขายไม่หมดก็ขายไม่ดีอ่ะผมว่ามันไม่สามารถทำแบบที่ blackpink ทำได้อ่ะคือแบบไม่มีอะไรใหม่เลยเว้ยทุกคนแต่ว่าบัตรโซเอาแบบเกลี้ยงเลยอ่ะคือตรงนี้เนี่ยคือมันมาจากความเป็น blackpink ล้วนๆ ทุกคนคิดดูนะครับถ้าเกิดเป็นวงที่ไม่มีชื่อเสียงแล้วแบบทำอะไรแบบนี้เนี่ยผมว่ายังไงก็โดนวิจารณ์ไม่โดนวิจารณ์ก็คือขายบัตรไม่ได้แน่ๆ แต่ด้วยความแบบพลังของ blackpink อ่ะที่คือ global star สำหรับผมอ่ะผมมองว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตของ blackpink แล้วครับมันคือการรวมตัวกันของ Lisa Jennie จีซูแล้วก็ rose ซึ่งแต่ละคนคือแนวหน้าของวงการทั้งหมดเรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์คอนเสิร์ตที่แบบใหญ่มากๆ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรครับแค่อยากจะไปเจอศิลปินที่ตัวเองชอบ หรือแบบบางคนแค่คิดถึง blackpink แล้วอยากจะกลับไปสัมผัสบรรยากาศความยิ่งใหญ่ของพวกเธออีกครั้ง แต่ถ้ามองดีๆแล้วนี่เป็นคอนเสิร์ตที่แบบไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ชื่อเสียงศิลปินมาขายเท่านั้นเอง ถ้าเกิดเทียบเนี่ยก็เหมือนคนที่เป็นแฟนกันไปเจอกันโดยที่ทั้งคู่ยังไม่พร้อม เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเจอเรา เราก็ยังไม่พร้อมที่จะเจอเขา แต่ทั้งคู่ก็มาเจอกันเพราะว่าอะไรครับ เพราะเรารักกันมากๆ เรียกได้ว่าแบบถ้าเกิดเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ยากลำบากมากๆ แต่อะไรครับความรักเนี่ยมันทำได้ทุกสิ่งจริง ต่อมาครับคือการที่ World Tour นี้เนี่ยเล่นเพลงเก่าแทบจะทั้งหมดเลย ถ้าเกิดใครไปดู song list ที่โกยางเนี่ยจะเห็นเลยครับว่าไม่มีเพลงใหม่เลยอ่าจะพูดแบบนั้นก็ไม่ได้ เรียกว่าเป็นเพลงเก่าบวกจัมป์แล้วก็บวกเพลงของศิลปินเดี่ยวอย่างที่ผมพูดไปครับจริงๆนะการที่เปิดทัวร์โดยที่ยังไม่มีอัลบั้มไม่มีเพลงอะไรเลยเนี่ยเป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆนะครับทุกคนคือผมเข้าใจแหละว่าบางคนอ่ะอาจจะไม่เคยไปดู blackpink เนอะก็อยากจะไปดู blackpink แต่คุณขึ้นหัวว่า Deadline World Tour มันเหมือนเป็นการบอกว่าเนี่ยเป็นทัวร์ของอัลบั้มใหม่ใช่ไหมซึ่งเพลงที่ใช้ในโกยางอ่ะจริงๆถ้าพูดว่าเป็น Born Pink เวอร์ชันสองผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะเพราะเพลงที่เล่นทั้งหมดเนี่ยก็คือแทบจะเป็นเพลงจาก Born Pink หมดเลยมีแค่ Jump เนาะที่บวกเข้ามาแล้วก็เพลงโซโล่ของแต่ละคนดูดิทุกคนอีกครั้งครับที่เราเห็นว่าศิลปินเนี่ยแบก World Tour นี้ไว้มากแค่ไหนเรียกได้ว่าแบบอืม ไม่รู้จะพูดอะไรเลย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ถ้าเป็นวงอื่นอ่ะ ผมว่าก็โดนด่าอย่างที่ผมพูด ผมจะพูดคำนี้เยอะมากๆนะ กับคำว่าถ้าเป็นวงอื่นไม่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้แน่นอน ซึ่ง blackpink เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปเลยว่าแต่ละคนอ่ะเขาแบบแม่เหล็กมากๆอยู่แล้วอะแม้ว่าจะไม่มีเพลงใหม่ หรือว่ามีเพลงใหม่แค่เพลงเดียวที่ยังไม่ปล่อยให้ global ฟังด้วยซ้ำอะทุกคนก็พร้อมจะเสียเงิน พร้อมจะแย่งกันซื้อบัตร พร้อมจะ resale เพื่อไปหา blackpink อยู่แล้วอะ การเป็น Blink เนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน ซึ่งข้อต่อมาครับก็จะเชื่อมโยงกับข้อเมื่อกี้ คือการที่ผมคิดว่าทั้งสี่สาวเนี่ยแบกภาระในทัวร์นี้แบบมากๆ จริงๆก็ต้องบอกว่าพวกเธอเนี่ยไม่ต้องมารวมตัวกันแบบนี้เลยก็ได้ แต่ละคนสามารถจัดคอนเดียวแล้วก็แบบขายบัตรโซเอาได้แบบง่ายๆเลย แต่ทั้งสี่สาวแบบพร้อมที่จะกลับมารวมตัวกันอ่ะ ผมว่าเหตุผลหลักๆก็คือ Blink นั่นแหละ คือผมทำคอนเทนต์ใช่ไหมก็ต้องแบบดูบทสัมภาษณ์เนาะ ทุกคนจะพูดถึง Blink แบบตลอดเวลาเว้ย ผมว่าเขารักแฟนคลับของตัวเองมากอะ blackpink ทุกคนอะการกลับมารวมตัวกันตัวเนี้ยเหมือนแบบไม่อยากให้แฟนคลับแบบรู้สึกว่าพวกเธอแตกแยกกันไปแล้ว ยังรวมตัวกันได้อยู่อะอืม ถ้าเกิดไม่มีสัญญาวงอะแล้วทุกคนคิดดูนะว่าจัดคอนเสิร์ตเป็น Lisa Jennie จีซู rose ออกทัวร์พร้อมกันอะ <laughs> โดยไม่ใช้ชื่อ blackpink อะทุกคนว่าทำได้ไหมผมว่าทำได้นะเว้ยเผลอๆอาจจะแบบได้รับเสียงวิจารณ์ที่ดีกว่านี้ด้วย คือเสียงวิจารณ์ที่แย่จากบางกลุ่มที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทัวร์นี้ทำไมเป็นแบบนี้อะทุกคนลองคิดดีๆนะมันไม่ได้มาจากศิลปินเลยเว้ยมันมาจากค่ายล้วนๆเลยที่ทำอะไรก็ไม่เสร็จสักอย่างเตรียมอะไรก็ไม่พร้อมอะแต่ต้องดึงศิลปินกลับมาทัวร์แล้วอะจนบางคนเรียกว่าแบบเฮ้ยทัวร์นี้มันทำเอาแต่เงินหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมมองว่า blackpink อ่ะเขารัก Blink เว้ยเขาก็เลยยอมแบบยอมให้สิ่งที่ไม่พร้อมอันเนี้ยมันออกมาแล้วทุกคนก็แบบโอเค วาย จี คุณอยู่ตรงนั้นซะเดี๋ยวฉันทั้งสี่คนจะทำให้สิ่งนี้มันเกิดเองไม่ต้องทำอะไรไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เรียกได้ว่าเป็นทัวร์ที่ศิลปินทำทุกอย่างแล้วก็ถ้าเกิดใครตามอ่านเนาะก็จะเห็นว่าทั้งสี่สาวเนี่ยมีการออกไอเดียในการทำทัวร์นี้เยอะมากๆสำหรับผมนะผมมองว่าทั้งสี่สาวเนี่ยคงรู้สึกว่าแบบโอเคพอหยุดไม่ต้องทำอะไรแล้วดูตอนที่พวกฉันทำงานเดี่ยวของแต่ละคนเนี่ยปังแค่ไหนเดี๋ยวฉันทำให้แฟนคลับฉันเองฉันรู้ว่าแฟนคลับชอบแบบไหนฉันรู้ว่าแบบพวกฉันมีของอะไรได้บ้างแกแค่เป็นหัวที่แบบคอยประชาสัมพันธ์ให้ฉันก็พอซึ่งไอ้ไอ้ไอ้หน่วยประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ดีนะมีแค่แบบ teaser เล็กๆน้อยๆมากคือตอนเนี้ยสมาชิกทุกคนแบกชื่อวงไว้มากๆเว้ย วาย จี หรือว่าต้นสังกัดอะไรเนี่ยแทบจะไม่มีผลแล้วอะพวกเธอคือ blackpink เป็นสี่สาวที่โคตรดังและจะอยากไปเจอสี่สาวนี้แค่นั้นแล้วทุกคนคิดดูนะเดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในความคิดผมที่ผมเดาไว้นะคือหลังจากที่ปล่อยอัลบั้มเต็มแล้วเนี่ย blackpink จะต้องมาจัด song list ใหม่เว้ยพอจัด song list ใหม่อะไรจะเกิดขึ้นรู้ปะประเทศที่ดูโชว์ไปแล้วอะที่ต้องดูโชว์ของเพลงเก่าอะจะต้องมีคนดราม่าเว้ยว่าแบบอ้าว ค่าตั๋วก็จ่ายเท่ากันน่ะทำไมประเทศนี้ได้ฟังเพลงใหม่ แต่ประเทศฉันดูก็ดูก่อน พร้อมใจที่จะไปดูก่อนด้วยทำไมได้ฟังแต่เพลงเก่า ทุกคนรอได้เลย ผมว่ามีแน่ๆ เพราะยังไงหลังจากปล่อยอัลบั้มเต็มแล้วอ่ะก็ต้องเล่นเพลงใหม่มากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าจะต้องมีประเด็นนี้เนี่ยมาโจมตีทั้งสี่สาวแน่ๆ ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของพวกเธอเลยเว้ย พวกเธอก็สละเวลางานที่แบบทุกคนงานแน่นมากๆ เพื่อมาอัดเพลงแล้วอะแต่ค่ายมันทำไม่ทันอะจะให้ทำยังไงอะแล้วแบบ World Tour ก็ประกาศวันไปแล้วจะให้เลื่อนเหรอ เลื่อนมันก็แบบ เอ้า แล้วคนที่แฟนคลับที่แบบจองตั๋วจองที่พักนู่นนี่นั่นไปแล้วอะเออทุกคนเตรียมดูเลย เดี๋ยวตอนที่แบบทัวร์จัด song list ใหม่นะ เรียกได้ว่ามีคนโจมตีประเด็นนี้แน่ๆ ผมแบบบอกเลยว่าเหมือนมองเห็นอนาคตยังไงก็มีครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ย คิดดูว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบความสัมพันธ์ของการเป็น Blink กับ blackpink เป็นคนเป็นแฟนกันเนี่ย เรียกได้ว่านี่แทบจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไม่รอด แต่ไปรอดเพราะว่าความรักที่ทั้งคู่มีให้กัน ทุกคนคิดดูครับว่าความรักของ blackpink กับ Blink เนี่ยเหมือนคนที่รักกันมากๆเลย แต่ว่าทางบ้านเนี่ยไม่พร้อมที่จะให้ความรักนี้เกิดขึ้น สมมุติ blackpink เป็นแฟนเราเนาะเขาเนี่ยต้องคอย support ทางบ้าน แม้ว่าจะออกไปทำงานแล้วแบบไปเติบโตด้วยตัวเองแล้ว แต่ก็ต้องเป็นห่วงทางบ้านอยู่ แล้วเขาเนี่ยก็ต้องหาเวลามาแสดงความรักให้เราด้วย ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยสามารถแบบเติบโตได้มากกว่านี้เลย แต่เขาก็เป็นห่วงเราไม่สามารถทิ้งเราไปได้ ครั้นเขาจะทิ้งเราไปหรือว่าไม่สนใจทางบ้านเลยเนี่ย เขาก็จะถูกคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยคอยวิจารณ์ คอยตำหนิตลอดเวลา มีคนคอยโจมตีเขามากๆ ว่าแบบเฮ้ยได้ดีแล้วทิ้งที่บ้านเหรอ ได้ดีแล้วทิ้งคนที่แบบรักแกมาตั้งแต่ต้นเหรอ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะ ผมก็เลยอยากจะเปรียบเทียบสิ่งนี้เนี่ยกับความสัมพันธ์ที่เป็น Toxic Relationship ครับ คือถ้าเกิดเราเปรียบเทียบแบบ เป็นแฟนกันอะแล้วไปเจอสิ่งที่แบบประมาณ blackpink กับ Blink อะผมว่าหลายๆคู่น่าจะไปไม่รอด ถ้าไม่ได้รักกันมากจริงเหมือนที่ Blink กับ blackpink รักกันอะแต่ถามว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว ทุกคนจะยอมไม่ไปดูคอนเสิร์ต blackpink เหรอ ก็ไม่ครับ อย่างผมเองเนี่ยผมก็ซื้อบัตรไปเรียบร้อยแล้ว ซื้อบัตรโดยที่ไม่รู้อะไรด้วยซ้ำว่าจะได้ดูอะไรบ้าง เราไม่รู้ครับ แต่เรารัก blackpink ไง เราก็เลยอยากจะไปดู แล้วบางคนเนี่ยเขารักมากถึงขั้นบินไปดูที่เกาหลีเลยใช่ปะล่ะ ซึ่งนั่นแหละมันคือความรักล้วนๆเลยเว้ย ไม่มีอย่างอื่นเจือปนเลย ผมบอกตรงเป็นสิ่งที่แบบโอ้ respect respect Blink ทุกคนมากๆ แต่บ่นไปแบบเนี้ยหรือว่าพูดไปในคลิปแบบเนี้ย ถ้าเกิด blackpink มีคอนเสิร์ตที่แบบออกมาแนวนี้อีกอ่ะ จะกดบัตรไหมอ่ะ ผมให้ทุกคนตอบใน สาม สอง หนึ่ง กด ยังไงก็กดใช่ปะเราไม่มีทางที่จะไม่ไปดูได้เลยเว้ย ยังไงเราก็อยากจะไปดู blackpink ไม่ว่ามันจะ toxic แค่ไหนก็ตาม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแหมถ้าเกิดทุกคนคิดยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ บอกเลยว่านี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิด แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาชวนทุกคนคุยมากๆ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเป็นการบ่นก็มาบ่นไปด้วยกัน ผมรู้นะว่าหลายๆ คนอยากจะบ่นเรื่องนี้ แต่ก็บ่นด้วยความสุภาพนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ ที่ดูกันมาถึงตรงนี้ หวังว่าเราจะมีโอกาสพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ